หาความคุ้มค่าน่าใช้กับรถ เอส ยู วี รถครอบครัวนะครับไซส์ใหญ่ๆ แต่ราคาไม่แพงและดูแลง่ายๆนะครับวันนี้ก็เอามาแนะนำกันหนึ่งคันก็เป็น Toyota Wish นะครับก็ได้ทั้งแบรนด์ที่ยังดีอยู่นะครับแล้วก็ความทนการดูแลรักษาที่ไม่ยากจนเกินไปที่สำคัญคุมงบประมาณได้ไม่แพงมากนะครับทำไมถึงเอา Toyota Wish คันนี้มาแนะนำไม่ได้ขายนะครับคือทำคลิปมาเพื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยที่ตอนนี้นะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับไปหาซื้อรถ เอส ยู วี รถครอบครัวป้ายแดงราคาก็แพงเริ่มต้นก็ล้านต้นๆไปจนถึงล้านไม่ปลายถ้าบางรุ่นบางแบรนด์อาจจะไปถึงสองล้านกว่าไปแล้ววันนี้เอามาแนะนำหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับเพื่อคนที่หางบประมาณไม่เยอะนะครับมีงบประมาณแสนกว่าบาทแล้วก็คุมการซ่อมคุมรถได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเงินทองมากแนะนำเลยตอนนี้นะครับในบ้านเราที่จะหารถ แบบนี้ได้ราคาประมาณสักแสนกว่าบาทนะก็จะมีอยู่ประมาณสัก สองสาม รุ่นนะครับนั่นก็คือประมาณว่าเจอ Toyota Wish ได้ Mitsubishi Space Wagon ได้นะครับหรืออาจจะเป็น Sport Rider เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับใส่ลุยๆก็โอเคอยู่เหมือนกันวันนี้เอา Wish มาให้ดูหนึ่งคันนะครับว่าการที่เราได้รถแบบนี้มามีขั้นตอนการทำงานแบบไหนบ้างนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังคิดจะไป search หารถตามอินเทอร์เน็ตต่างๆหรือว่าไปเลือกซื้อตามบ้านที่เขาโพสต์ขายประกาศขายของผมเนี่ยก็ทำเป็นรถยนต์ด้วยนะครับทำรถมือสองแต่อย่างหนึ่งที่เราเน้นก็คือในเรื่องของคุณภาพภาพลักษณ์และก็ชื่อเสียงที่เราไม่อยากให้เสียในอนาคตที่สำคัญเนี่ยอยากให้ลูกค้าประทับใจมากที่สุดเวลาที่ได้มาเห็นรถตั้งแต่วินาทีแรกนะครับจนไปถึงการที่ได้เอารถไปใช้อีกระยะสั้นๆระยะกลางหรือว่าระยะยาวแล้วเนี่ยไม่เจอปัญหาเยอะมากเนี่ยอย่างแบรนด์โตโยต้ารู้กันอยู่แล้วว่าในเรื่องของรถตระกูลนี้นะโตโยต้าเครื่องยนต์จะค่อนข้างจะทนทานนะครับแล้วก็อะไหล่ก็ไม่ได้แพงมากส่วนตัวโครงสร้าง body นะครับก็สังเกตกันเอานะแนะนำนะถ้าเราไม่มีความชำนาญไม่ได้เป็นมืออาชีพมากพอเนี่ย จ้างช่างไปดูหน่อยอย่างน้อยนะสิ่งที่ดูหลักๆนะครับคือเรื่องของสภาพเครื่องยนต์เกียร์แอร์ภายในและห้ามลืมเด็ดขาดคือเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยสำคัญมากรถถ้ามันเคยมีการผ่านการชนหนักมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมมาเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นเยอะในอนาคตนะครับอันนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ควบคุมรายจ่ายยากเพราะว่ารถจมน้ำมาแน่นอนปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยพังหมดนะครับก็พยายามดูใต้คอนโซลนะครับใต้คอนโซลเนี่ยเวลาที่ ไปเจอรถที่ไหนนะ เราอย่าเพิ่งไปดูถึงอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยนี่ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะ ตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เลอะๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเลอะๆแห้งๆแบบนี้ถือว่าโอเคนะตรงนี้พวกซีลข้างเครื่องซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันมีเยอะบ้างก็จะไม่ใช่ปัญหาอะไรเท่าไหร่ถ้าเครื่องยนต์ไม่หลวมนะครับแต่ว่าอย่างคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแห้งสนิทดีนะครับแล้วก็ตัวตัวเกียร์นะครับตัวเกียร์ต่างๆอุปกรณ์ไดชาร์จไดสตาร์ทพวกปั๊มเบรกนะครับปั๊มเบรกปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆนะครับดูให้ดีเรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับแล้วก็เช็คสตาร์ทยาวๆดูเรื่องของระบบทำความเย็นดูแอร์นะในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเมื่อได้ดูแล้วเนี่ยก็อย่าลืมลองขับด้วยลองขับยาวๆนะครับว่าระบบเครื่องยนต์เนี่ยเดินเรียบเป็นยังไงเวลาเข้าเกียร์มันมีการกระตุกรุนแรงหรือเปล่านะครับพอเรา เช็คสภาพเครื่องยนต์ผ่านนะครับต่อมาอันดับที่สองนะอันดับที่สองนะดูโครงสร้างหลักเลยนี่ โครงสร้างหลัก ส่วนมากนะรถสมัยก่อนนะครับอะไรที่ว่าเป็นอะไรไต้หวันที่มันมีปั๊มคำว่า ที เค วาย อะไรต่างๆพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีถ้ามีก็น้อยนะครับสังเกตหาพยายามหาที่มันอยู่ในโครงสร้างเดิมๆไว้แบบนี้นี่ก็คือฝากระโปรงเดิมๆเป็นไปได้ไหมเนี่ยคือน็อตก็ไม่มีการไขขยับอันนี้เช็คดูแล้วคือน็อตเดิมจริงนะครับไม่เคยมีการไขน็อตเลยการที่ไม่ได้ไขน็อตตรงฝากระโปรงนั่นหมายความว่าไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนต่อให้เคยทำสีฝากระโปรงมาเนี่ยช่างก็ไม่ได้ถอดฝานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเลยนี่จุดเชื่อมต่อนี่พอฝาโปรงปุ๊บถ้ามีการถอดไม่เป็นไรนะครับสมมุติว่าถอดทำสีนะเราก็ต้องมาไล่ดูตรงนี้อันนี้คือ confirm นะครับยืนยันว่าไม่เคยถอดไม่เคยไขนะเราก็มาดูจุดจุดเชื่อมต่อนะครับตรงนี้คือด้านขาขาค้ำฝากระโปรงแล้วก็ตรงน็อตแก้มต่างๆพวกนี้คือยังเดิมอยู่รถคันนี้ไม่เคยผ่านการรื้อมาเลยนี่ดูตรงนี้นะครับซุ้มโช้คพวกนี้เดิมๆหมดแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการกระแทกปึ้งนะครับไม่ได้กระแทกมาถ้ากระแทกมาเนี่ยช่างต้องมีการรื้อรื้อเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันกระแทกหนักเนี่ยพวกนี้มันจะไม่เดิมแบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพยายามสังเกตให้ดีนะแล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่าอย่าลืมนะจ้างช่างที่เราไว้ใจจริงๆที่เขาซื่อสัตย์กับเราพอสมควรนะมันจะได้ไม่เสียหายเยอะนะครับในอนาคตที่เวลาเราซื้อรถยนต์ไปแล้วอพอหลังจากที่เช็คเครื่องเช็คระบบเกียร์แอร์เรียบร้อยก็มาดูโครงสร้างอย่างที่บอกนะครับดูซุ้มซุ้มโช้คนะครับหรือว่าเบ้าโช้คด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยพยายามให้มันติดเดิมเอาไว้มันจะมีเม็ดอาร์คมีรอนต่างๆนะครับพวกนี้นะเนี่ยโครงสร้างอันนี้ถือว่าเดิมนะครับนี่พวกนี้นะเชื่อมต่อนะจุดเชื่อมต่อมาจนถึงตรงนี้เลยปุ๊บอันนี้คือคานหน้าตรงนี้คือจุดที่สำคัญมากนะครับ รถส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ทุกคันนะครับเดินหน้ามากกว่าถอยหลังอยู่แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุแน่นอนด้านหน้าโดนก่อนเลยหรือถ้าไม่ด้านหน้าก็จะเป็นด้านข้างข้างหน้าๆนะครับโอกาสที่จะชนด้านข้างชนด้านหลังเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าเราก็มาดูนะนี่พวกนี้ เขาเรียกว่าตัวกลมๆ